ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ขอฝากกดติดตามเพจกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับเราครับอู23 Garage วันนี้ครับเราอยู่กับ Altis 2019 เป็นโฉมใหม่นะครับที่เปลี่ยนโฉมแล้ว คันนี้เป็นรถป้ายเหลืองนะครับ อยู่พิษณุโลกนะครับ ก็คือวิ่งมาติดออยเกียร์กันเลยนะครับ โดยเหตุนี้เลยนะ พี่ออกตั้งแต่ เมื่อคืนละมาถึงนี่ก็เช้าพอดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าระบบรถเดิมนะครับ เครื่องเกียร์มันเป็นยังไงนะครับ จะเหมือนโฉมเก่าหรือเปล่าที่ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ let's go โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นชุดออยคูลเลอร์เกียร์นะครับของ Hybrid Auto Cooler ที่จะติดลงใน Altis คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไล่เป็นส่วนๆเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราจะไล่จากแผงออยก่อน โอเค ตัวนี้เป็นแผงออย Hybrid Auto Cooler นะครับ เป็นแบรนด์คนไทยนะครับ สั่งผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับ มีการปั๊มนูนนะครับ สีเป็น powder coat นะครับ สังเกตว่าจะมีสเปคกลไกต่างๆนะครับ ก็คือ รับประกันแบบตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ จะมีสเปคทุกอย่างเลยครับ เป็นกลไกเป็นแบบ stiff fin นะครับ stiff fin ไม่อมความร้อน เนื้อหน้าสัมผัสน้ำมันเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับถ้าแบบ stiff fin นะครับ stiff fin ไม่ตันนะครับ ไม่ยังไงก็ไม่ตันครับ ตันยากแน่นอน เพราะว่ากรองน้ำมันเกียร์เนี่ยมันมีความละเอียดเป็นไมครอน ซึ่งละเอียดมากๆนะครับ โอเค อันดับที่2นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์อัลลอย7075นะครับ ตัวนี้ นะครับบอกเลยว่าอันนี้คือพระเอกของงานเลย มาหาซื้อกันเยอะมากแต่เราไม่ขายแยกนะครับ มันมาเป็นชุดนะครับ 7075 จะพบในวัสดุของอากาศยานนะครับ เช่นเครื่องบินปีกเครื่องบิน เพราะว่า 1 มีน้ำหนักที่เบา ไม่โก่งตัวนะครับ แม้จะเจออากาศที่เย็นจัดหรือร้อนจัดๆนะครับ ก็คือเหนียวมากๆ ทนแรงบีบเค้นได้ดีมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นฟันล็อกแบบปาร์เกอร์นะครับ ฟันล็อกแบบปาร์เกอร์ พอเสียบท่อปาร์เกอร์เข้าไปเนี่ยจะทำปฏิกิริยากันท่อมันจะเบ่ง แล้วก็เอาไม่ออกนะครับ ส่วน O-ring ในนี้นะครับ จะใช้เป็น O-ring เกรดไวตัน O-ring เกรดไวตันนะครับ จะผสมเนื้อโลหะอยู่ใน O-ring ด้วย ซึ่งทำให้ทนความร้อนได้ดีมากๆ เช่นการข้อต่อ fitting ตัวนี้ก็ใช้ O-ring เกรดไวตันนะครับ ทนความร้อนได้ดีมาก ใช้ยาวๆนะครับ อันนี้จะเป็นข้อต่อน้ำนะครับ ข้อต่อน้ำฟันล็อกบาร์เกอร์เหมือนกัน เข็มขัดสปริงแคม OEM นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นขายึดสแตนเลส304 นะครับ ก็คือเหนียวไม่เป็นสนิม ใช้ยาวๆแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบของเดิมของคันนี้ว่าเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันใต้ท้องรถของ Toyota Altis นะครับ ระบบระบายความร้อนของเดิม เห็นตัวนี้ไหมครับตัวกลมๆเขาเรียกว่า warmer หรือ oil warmer นะครับ หลักการทำงานของ oil warmer นะครับ ท่อสองเส้นนี้คือท่อน้ำ สองเส้นนี้วิ่งมาจากฝาสูบ ท่อที่วิ่งมาจากฝาสูบเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิประมาณ100องศาโดยเฉลี่ยนะครับแล้วมันก็จะวิ่งผ่านออยตัวนี้ เพื่อมาแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำมันเกียร์หลัง oil warmer ตัวนี้จะมีรูน้ำมันเกียร์นะครับรูน้ำมันเกียร์ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่ปุ๊บประมาณนี้นะ ข้างหลังจะมีรูแบบนี้ซึ่งให้น้ำมันเกียร์เนี่ยวิ่งเข้ามาแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ ทีนี้เนี่ย น้ำมันเกียร์อุณหภูมิเนี่ยจะสูงตลอดเวลานะเพราะว่าหม้อน้ำเนี่ยมันก็ร้อนอยู่ 90-95 แล้ว อุณหภูมิเกียร์ใช้งานโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 95-100 องศานะครับทีเนี้ยในห้อง oil warmer เนี่ย จะมีผนังอลูมิเนียมกั้นอยู่นะครับระหว่างห้องน้ำหล่อเย็นกับห้องเกียร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะลองอ่านกันได้นะครับ ลองอ่านกันได้ครับ ทีนี้เนี่ยพอใช้มาสักระยะนึงเนี่ยไอห้องผนังอลูมิเนียมข้างในเนี่ยซึ่งเป็นอลูมิเนียมมันก็จะมีพวกตามรอยต่อของห้องนะครับมันเกิดตามดมันรั่วนะครับ พอมันรั่วเนี่ย น้ำมันเกียร์ที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำครับมันก็จะดันเข้ามาผสมกับน้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็จะผสม ตีกันรวมไปหมดเลยตีกันเครื่องหม้อน้ำเกียร์ลูก torque เกียร์นะครับผสมกันหมดเลยทีนี้แหละหายนะเกิดแล้วเกียร์พังครับ นะครับหรือเรียกว่า oil warmer แตกนะครับ ก็ตัวนี้เบิกศูนย์อยู่ราวๆประมาณ 7,900 นะครับ เดี๋ยวเราจะติดแผงออยอากาศเข้าไปนะครับ แผงออยอากาศตัวนี้ก็อยู่ 7,900 เช่นกันประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับทั้งแผงออยและอะแดปเตอร์ นะครับ โอเคตำแหน่งติดจะติดคานหน้านะครับ ชิดแผงคอยล์ร้อนเพื่อรับลมจากข้างหน้า ครับเดี๋ยวติดเสร็จแล้วพาไปชมกัน โอเคครับตอนนี้เราก็ติดกันเรียบร้อยนะครับ พาไปดูอันดับแรก แผงออยนะครับแผงออยเนี่ยเราจะติดใต้คานหน้า ชิดแผงคอยล์ร้อนแอร์นะครับ ระยะห่างประมาณนี้ได้ลมจากข้างหน้าช่วยนะครับ ตำแหน่งอยู่ประมาณนี้ก็จะติดสูงหน่อยครับติดสูงนิดนึงเพราะว่าเจ้าของบอกว่ากันเผื่อไปชนหมาด้วยนะครับแต่ติดใต้คานเนี้ยก็คือคานตัวนี้มันใหญ่มากนะครับใหญ่กว่ารถปีเก่าๆก็ค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วไหนจะมีโฟมกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับต่อเรียบร้อยข้อต่อน้ำเราจะต่อวนแล้วก็บายพาสเข้าหากันนะครับก็คือจะไม่ตัดท่อออกก็จะไว้ที่เดิมนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ งานสวยงามนะครับ ท่อ Parker Made in USA นะครับ แล้วก็ใส่ท่อถักด้วยกันบาดนะครับ ก็คือใช้กันยาวๆไปเลย ท่อตัวนี้นะครับนำเข้าจากอเมริกา เป็นอุตสาหกรรมระดับโลกได้รองรับไว้เรียบร้อยนะครับ คือสเปคมันจะมีทุกอย่างนะ สเปคผมจะขึ้นไว้อย่างตามภาพที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอนะ สเปคของท่อ Parker ตัวนี้ ทนน้ำมันเกียร์ได้ความร้อน 125 องศาบวก และทนติดลบได้ 40 องศาแบบสบายๆนะครับทนแรงดันที่จะระเบิด 350 psi นะครับ 350 psi ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ ท่อตัวนี้ใช้กันยาวๆ ไม่เปื่อยไม่ขุย ใช้ลืมแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราติดกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเจอคำถามค่อนข้างเยอะนะครับว่า oil cooler ติดเพื่ออะไรนะครับคิดกลับกันครับ เวลาเรานอนอยู่ที่บ้านเนี่ย การนอนแบบมีห้องแอร์กับนอนแบบไม่มีแอร์ การหลับสบายเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ลองไปนอนแบบไม่มีห้องแอร์แล้วกัน อากาศก็จะแบบร้อนนิดนึง แต่ก็นอนได้นะ นอนได้แต่ร้อนนิดนึงครับ แต่ถ้าเราไปนอนแอร์โหหลับสบาย หลับฝันดีนะครับ ตื่นมาตัวไม่เหนียวครับ ติด oil cooler ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีรถมันก็วิ่งได้นะครับ ไม่มีรถก็วิ่งได้ แต่ถ้ามีมันก็ย่อมดีกว่านะครับ อุณหภูมิที่หายไปนะครับ 15-20 องศาเนี่ย เห็นแล้วเห็นแน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ยเราติดเพื่อหนึ่งเลยโจทย์หลักๆ คือป้องกัน oil น้ำมันเกียร์รั่วเข้าไปผสมกับน้ำหล่อเย็นในเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้า oil รั่วเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ก็คือหมื่นกว่า 20,000 30,000เนี่ยมีแน่นอนนะ แล้วเกียร์ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมด้วย เพราะว่าแผ่นคลัตช์มันก็ร่อนหมดลูกปืนแตกนะครับ ติด oil cooler ตัวนี้งบหลักพันนะครับ ออยตัดปัญหา oil รั่วได้ 100%ไม่ต้องระแวงเลยนะครับ คันนี้ไมล์200,000 กว่าวิ่งค่อนข้างเยอะ มันค่อนข้างเสี่ยงนะครับที่จะเกิดปัญหาเรื่อง oil รั่วนะครับ ระบบเดิมโรงงานเขาติดมาเพื่อ save cost ลดต้นทุนการผลิตนะครับ ถ้าเขาใส่ oil cooler มาให้ราคารถเขาแพงกว่า เขาอาจจะขายยากนะครับ